เป็น กรรมการทั้ง3ท่านครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวกรรมการ ปรวัติแขกสินทรและก็กรรมการสายันเรือนเรืองครับเห็นในทิศทางเดียวกันครับ ให้นักชกฝ่ายแดงชนะไปด้วยคะแนน 49-48 ทั้ง3ท่านครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงคู่เอกในรายการครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดในค่ำคืนวันนี้ครับ วันนี้ก็คู่เอกนำรายการนักชกมุมแดงครับเพชรศิลา ว.อุรชานักชกวัย 19 ปีจากอุดรธานีครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยว.อุรชาครับ มีคุณอุรชาวงเทียนเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย มี พรมงคลศักดิ์หิรัญชัยครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ผ่านสังเวียนมาแล้ว 75 ครั้งครับสำหรับเพชรศิลาครับ 75 ครั้งชนะ 60 แพ้ 13 เสมอ 2 ครับ ฟอร์มหลังสุดก็แพ้คะแนนซีอุยสิงห์มาวินครับ ส่วนคู่ชกในวันนี้ครับก็คือทางด้านแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ นักชกรุ่นน้องวัย 17 ปีจากนครศรีธรรมราช มีชื่อจริงว่านายพงศธรชัยนุรักษ์ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ส.บุญมีฤทธิ์ครับมีดร.เสงี่ยมบุญมีฤทธิ์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาแล้วทั้งหมด 62 ครั้งชนะ 55 แพ้ 7 ครั้งครับ ฟอร์มหลังสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยงามเหลือเกินครับ เอาชนะน็อกสิงห์อุดร เลขากอล์ฟ8นิ้วไปครับที่เวทีมวยรังสิตครับ
แหมวันนี้สังเกตรูปร่างจากทางด้าน มุมน้ำเงินนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งปึ๊กเลยนะครับโตวันโตคืนจริงๆนะสำหรับแก่นแก้ว
ใช่ครับสูงกว่า2เซนแล้วก็ ที่แน่ๆนี่ได้เปรียบน้ำหนัก2ปอนด์ด้วยกันครับ
โอ้โหดูครับแหมหนาพองเลยนะวันนี้ ก็รำไรไหว้ครูกันอยู่นะครับ เราอุ่นเครื่องกัน สำหรับ เพชรศิลาครับต้องบอกว่าจังหวะฝีมือของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับในรุ่นนี้ ช่วงหลังๆนี่ก็ต้องกลับมาทำฟอร์มเก่งเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นระดับดาวรุ่งยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
ปีที่แล้วเป็นดาวรุ่งครับดาวรุ่งจะเยี่ยมแข้งซ้ายฉกาจฉกรรจ์เหลือเกินครับ สายเคอร์ฟิวนี่ได้มาตอนที่โควิดกำลังระบาดครับ
นะฮะก็บันทึกเอาไว้แหละครับว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะ
ครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีเคอร์ฟิวแล้วครับสามารถที่จะเดินทางไปไหนได้ 24 ชั่วโมงครับแต่ฉายายังคงอยู่ครับ เรียกว่าความหมายก็ประมาณแบบสายติดเบรกอะไรประมาณนั้นนะครับสายเคอร์ฟิว
มาเจอซ้ายผมนี่ต้องหยุดทุกคนใช่ไหมฮะ
<laughs> นี่ครับมุมน้ำเงินในไหว้ครูเสร็จแล้วครับ รุ่นน้องจากเมืองคอนครับ แก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ ลูกศิษย์คนเก่งของดร.เสงี่ยมครับป๋าเงี่ยม ส.บุญมีฤทธิ์ครับ ส่วนที่ไล่ล้ำสวยงามอยู่ที่มุม แดงนี่ก็คือเพชรศิลา ว.อุรชาครับ วันนี้คุณเสียฟิลครับ อุรชาวงเทียน พร้อมด้วยสตาฟเทรนเนอร์ก็โอ้ยมาดูมาให้กำลังใจกันที่เวทีนี้ล้นไปที่มุมเลยครับ ทีมงานชุดใหญ่
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับได้รับเกียรติจากอาจารย์อรัญนุชกลางครับส่วนให้คะแนน3ท่าน ได้แก่กรรมการปรวัติแขกสินธรกรรมการธงชัยทองเสวกและกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ เอาละครับแหมที่มุมแดงครับเสี่ยฟิวอุรชาวงเทียนครับ มาถอดมงคลให้กับศิษย์รักเลยนี่ครับ ถือว่าเป็นมวยเอกของค่ายเลยนะครับทำค่ายมาเนี่ยไม่นานครับแต่ว่ามีมวยเอกมีมวยเงินแสนประดับค่ายเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับคุณดอนสุราชครับบริกรรมคาถาพร้อมกับแม่เรียกว่าส่งจิตส่งใจให้กำลังใจกับแก่นแก้วครับนักชกคู่บารมี นี่เรียกว่าเล่น คาถาทุกอย่างครับห้อยพงห้อยพระมาด้วย เอาละครับ เพชรศิลามารอที่มุมครับร่างกายต้องการปะทะครับ
เอาครับยกแรกตามกันเลยครับกับมวยคู่เอกนำ รายการในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ แต่อย่าลืมครับติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปผ่านทางช่อง JKN กดหมายเลข 18 ขอขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ขอขอบคุณบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ขอบคุณธุรกิจ 5 ดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02-800-8000 และขอบคุณบริษัทมวยเด็ด789 จำกัดครับ
นะครับมาว่ากันเลยครับยกที่1ครับมวยคู่เอกของรายการ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดวันนี้ต้องว่าเดือดทุกคู่ครับที่ผ่านมา4คู่เต็มๆครับเป็นกำลังใจกันจากของท่านผู้ชมนะครับได้ดูมวยดีๆครับดำเนินมาถึงคู่นี้ครับซ้ายเจอซ้ายครับ ว่ากันว่านี่เป็นเกมการชกที่ชกยากที่สุดครับซ้ายเจอซ้ายพลาดแล้วพลาดเลยครับ
เนี่ยก็ต้องดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้ จังหวะฝีมือด้วยแต่ที่สำคัญครับถ้าหากใครพลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีนะครับอาจจะถึงจุดจบได้เลยเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของความเร็วความคมของอาวุธเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับ
ซ้ายกับซ้ายขวามีไว้ยืนทั้งคู่เลยนะครับ กางเกงสีแดงนี่อุดรธานีครับน้ำเงินนี่นครศรีธรรมราชครับ2 ปอนด์มีผลหรือเปล่าครับกางเกงสีแดงต่อให้ก็เพราะว่าแหมชื่อชั้นนี่ดังมาก่อนแล้วครับเคยไปเจอกับบิ๊กเนมอย่างกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่มาแล้วด้วยครับ
นี่แหละครับ ก็ยังหาจังหวะหาช่องเข้าทำครับ เตะซ้ายมาก็ยังติดบังครับแก่นแก้ว เพชรศิลานี่ยิ้มที่มุมปากครับมั่นใจเกินเหตุหรือเปล่าครับตอนนี้ สีหน้าท่าทางนี่ยังรีแลกซ์ครับยังไม่เครียดครับ
แล้วก็วันเสาร์หน้าห้ามพลาดเลยนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับ บิ๊กวันต้องคูบอลครับเจอชาติจิติสจโต้งบาจีนนะครับเพชรอ่าวไทยพอวิเศษยิมเจอก้าวกระดาษสอเทียนโพครับผู้รองโนบิตะ เจอกับเจริญยศหรือองซานนะครับหนึ่งอำนาจอึงอุบลครับเจอกับกาก้าสิทธิ์ไทยแลนด์ครับหรือชื่อใหม่คือเพชรธนพัฒน์นะครับ แล้วก็เปิดหัวด้วยกฤษดาพอหลักบุญครับเจอกับนำเจริญบุรณา muaythai ครับเสาร์หน้านะครับ25 มีนาคมก็เจอกันนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ 17:30 น.นะครับทางหน้าจอช่อง JKN 18 นะครับแล้วก็เพจมวยเด็ด 9 5 คู่มวยที่ไม่ดูไม่ได้จริงๆครับ
ก็ถือว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ต้องติดตามชมต่อไปแม่กระแสกำลังมาแรงครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ บนเวทีก็ยังหาจังหวะหาความชัดเจนยังไม่เจอครับ นี่ครับมวยเชิงสูงด้วยกันทั้งคู่ ต้องทำความรู้จักกันสักเล็กน้อยก่อนครับ
มีกระโดดต่อยด้วยนะครับทางด้าน แก่นแก้วครับแต่ว่าเพชรศิลาครับก็มีแข้งซ้ายครับถือว่าเตะได้ดีดูครับแม่วันนี้ดูเนื้อตัวของทางด้านแก่นแก้วนี่ปึ๊กเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณหัวไหล่นี่โอ้โหหนาปักเลยฮะ น่าจะไป ซ้อมมาแบบไปปั้นหุ่นมาเลยนะครับเอาครับหมดยกแรกครับพักชมสิ่งน่าสนใจคู่เดียวครับ
12 เป็นของน้ำเงินครับ ต่อกัน2 ปอนด์นะครับ คู่นี้อาวุธมวยก็คล้ายกันมากครับ เน้นแข้งซ้ายเป็นหลักครับ อยู่ที่ว่าใครจะออกแข้งได้แม่นยำได้เข้าชายโครงมากกว่ากันนะครับคู่นี้
นี่ครับ ฝากความหวังไว้ที่แข้งซ้ายล้วนๆครับ แก่นแก้วนี่มีแข้งซ้ายอย่างเดียวครับในที่เพชรศิลานี่มีแข้งซ้ายกับศอกซ้ายครับ เรียกว่าพลิกเกมได้มาเรื่อยๆครับทางด้านเพชรศิลา วันนี้ขึ้นชั้นมาเจอนักชกรุ่นพี่ครับแก่นแก้ว ได้ น้ำหนัก2 ปอนด์ก็ดูว่าจะเป็นจุดพลิกเกมหรือเปล่าในวันนี้ครับ
เอาครับแม่ก็ยังดูจังหวะอยู่นะครับไม่มีใครอยากพลาดด้วยกันเอาครับซ้ายยาวๆของเพชรศิลา แก่นแก้วขยับเบียดเข้าไปครับหาจังหวะเอาคืนครับเอาแข้งขวาครับดอกนี้ถือว่าลักเตะได้อย่างสวยงามครับ
เป็นมวยซ้ายที่วางแข้งหน้าได้ดีครับแก่นแก้ว ครับต้องเติมความหลากหลายครับอ้าวขวามาครับแข้งหน้ามาเหมือนกันครับ นี่ครับมีแข้งซ้ายอย่างเดียวไม่พอครับคู่ชกจับทางได้อ้าวซ้ายจากทางด้านแก่นแก้วมาอีกครั้งครับเริ่มเติมมาเรื่อยครับทางด้านนักชกจากนครศรีธรรมราชครับแก่นแก้ว
เป็นนักชกที่มีความเร็วสูงทั้งคู่เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วใครหลุดนิดเดียวนี่โอกาสว่าโดนลงโทษมีสูงเลยครับดูในกันบ้างครับตั้งแขนแทงเข่ากันครับ ตีได้ไหมครับทั้งคู่ไม่ใช่มวยเข่าครับกรรมการเห็นว่าไม่ตีแยกเลยครับ
ครับแม่ปักหลักกันอยู่กลางเวทีฮะหาจังหวะกันอยู่ครับแม่ซ้ายของเพชรศิลาครับยังถือว่ายังทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเอ้าลูกนี้วืดครับแม่นี่แหละครับหลุดหลวมกันเนี่ยต้องบอกว่าเตะกันคนละทีเลยครับ อัดกันนะด้วยแข้งซ้าย
นี่แหละครับเกี่ยวแล้วโต้แล้วก็วางแข้งได้เข้าเป้าทั้งคู่ครับอ้าวแล้วโอ้ยสับศอกซ้ายครับเพชรศิลา เอาครับแหมเกมการชกบนเวทีก็บีบหัวใจครับซ้ายเจอซ้ายก็มักจะเป็นแบบนี้
โอ้เอาละครับเริ่มที่จะเล่นของมีคมแล้วนะครับศอก เมื่อสักครู่นี่เป็นทางด้านเพชรศิลาครับศอกไปก่อนครับอ้าวมีหมัดเติมเข้ามาด้วย แก่นแก้วก็ยังไม่ตกใจนะครับยังขยับหาจังหวะอยู่เอาครับซ้ายครับ
โอ้ย ว่าเตะสูงเลยนะครับ ถ้าโดนเต็มๆที่โอ้โหน่าคิดเลยครับว่าจะทนอยู่ได้หรือเปล่าครับเมื่อสักครู่
นี่แหละครับจนถึงตอนนี้นี่ก็ถือว่าแก่นแก้วก็สู้กับนักชกรุ่นพี่ได้อย่างไม่ได้เสียเปรียบมากมายครับเอาละครับทิ้งหมัดซ้ายมาเพชรศิลาโอ้ยตัดสินใจทิ้งหมัดซ้ายครับ เพชรศิลาแข้งซ้ายคู่ชกมองเห็นครับต้องมีอย่างอื่นเข้ามาเติม
โอ้โดนหมัดนี่ถึงก็ต้องถอยเหมือนกันนะครับเอาแต่ว่าศอกคืนได้ครับแก่นแก้ว โอ้หมัดของเพชรศิลาเนี่ยเร็วจริงๆครับ ต่อยโป๊ะเดียวนี่มีโอกาสหล่นได้เหมือนกันครับแต่ว่าแก่นแก้วยังทนได้ครับ เอาครับช่วงปลายยกครับเอาครับแม่ อาจจะถึงลงเปได้เหมือนกันนะครับมวยฝีมือแบบนี้ หมดด้วยความเร็วครับเอาครับเพชรศิลาแข้งซ้ายครับแก่นแก้วนี่หลุดให้เห็นไม่ได้เลยนะครับ
ชิงกันออกแข้งซ้ายแหละครับแต่ว่าไม่ได้มีแค่แข้งซ้ายนะครับในยกที่ผ่านมาเราเห็นมีจังหวะหมัดกับศอกก็แหมได้ลุ้นเหมือนกันครับซ้ายมาซ้ายคืนเลยครับ
โต้คืนทันควันครับซ้ายมาอีกแล้วทางด้านเพชรศิลา แก่นแก้วตัดสินใจชิงเดินครับซ้ายมาอีกแม่ทิ้งหมัดซ้ายยังไม่ได้ครับแก่นแก้ว ครับใจร้อนกว่าครับแก่นแก้วเดินลุยเข้าไปหาเตะซ้ายยังไม่ได้ซ้ายคืนมาครับพยายามเก็บรายละเอียดครับทางด้านเพชรศิลา
เริ่มที่จะมีหมัดเข้ามาด้วยนะครับเพชรศิลาแข้งซ้ายไปครับแก่นแก้วก็คืนด้วยซ้ายเหมือนกัน ตอนนี้นี่เป็นแก่นแก้วครับถูกดึงเข้ามาให้เดินแล้วครับเอาครับซ้ายไปก่อนครับจังหวะนี้แม่แต่ว่าแก้สถานการณ์ได้ดีครับสำหรับทางด้านเพชรศิลา
นี่ครับเกี่ยวลอตโต้ครับเพชรศิลา แก่นแก้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ครับซ้ายมาครับโอ้ได้คนละเม็ดคืนมาอีกทันกันครับยิงมวยคู่นี้อ้าวตามมาตีแข้งซ้ายได้จากเพชรศิลาแม่จบได้สวยงามครับเพชรศิลาจังหวะก่อนจากครับ
ออกแข้งซ้ายได้แรงได้น้ำหนักเลยนะครับทั้งคู่ครับจังหวะบิดสะโพกครับซ้ายจากอุดรมุมแดงครับซ้ายจากแดนใต้ครับนครศรีธรรมราชน้ำเงินเอาหลุดคืนได้ไหมแหมยังคืนไม่ได้ครับ
นี่ฮะจังหวะแบบนี้ครับต้องเก็บรายละเอียดกันให้ดีครับ แม่เพราะว่าพลาดนิดเดียวนี่อาจจะเสร็จได้เลยครับแข้งซ้ายครับเพชรศิลาตอนนี้ถือว่าเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วครับ
หันมาลงล่างครับทางเพชรศิลาเตะซ้ายลำตัวไม่พอครับมีล่างสลับบนครับอ้าวทิ้งมาซ้ายมาเอาละครับแม่พร้อมใจกันต่อยครับจับในมาสับศอกซ้ายซ้ายคืนมาจากทางด้านแก่นแก้วครับ
โอ้ย โอ้นี่ครับเริ่มที่จะเล่นของหนักของแรงกันแล้วครับ แม่แข้งนี่ต้องบอกว่าสูสีครับแต่ว่ามีหมัดต้องเติมเข้ามาครับเพื่อสร้างความได้เปรียบกันเอาครับตอนนี้แก่นแก้วขยับเดินเบียดเข้าไปหาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่ครับเตะซ้ายครับแม่เพชรศิลาไม่ต้องหาจังหวะเยอะครับ
มีศอกน่ากลัวทั้งคู่ด้วยนะครับซ้ายแข้งก็ถือว่าเฉียบแล้วครับเอาขยับซ้ายจากนครหลุดโอ้โหโดนเต็มพุงเลยครับ แทงไปคืนซ้ายครับ ช้าไม่ได้จังหวะแพ้แม่ถ้าช้านิดเดียวนี่อาจจะถึงแพ้เลยครับพี่น้อย
ถูกต้องครับพลาดไม่ได้ครับต้องละเอียดเป็นพิเศษกับมวยคู่นี้ แก่นแก้วโยกเข้าหาวางแข้งซ้ายมาติดบัง เพชรศิลายังไม่คืนครับหาจังหวะรอโต้งามๆอ้าวแล้วซ้ายมาก็ยังติดบังครับติดกาด แก่นแก้วเดินหน้าลุยต่อครับขยับขยับโยกวางแข้งซ้ายมาลูกนี้ได้อ้าวคืนมาทันควันครับเพชรศิลา
โอ้นี่แหละครับ2 ปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับแม่โดนหมัดถึงกับพังงะออกไปเหมือนกันครับแก่นแก้วโอ้แข้งซ้ายของเพชรศิลามาอีกดอกหนึ่งครับ แก่นแก้วก็ไม่ละความพยายามครับโอ้โหยกนี้นี่ต้องบอกว่าเอาไปเลยครับ10 ดาว
ว.อุรชาต่อ2 ปอนด์ให้กับแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
นี่แหละครับแก่นแก้วเดินหน้าลุยต่อครับเข้าไปดอกแข้งซ้ายมาก่อนหนึ่งดอกจากเพชรศิลา ถีบซ้ายอีกครั้งครับพยายามเบรกเกมเสิร์ฟครับเพชรศิลาซ้ายมาจากแก่นแก้วอ้าวนับโต้ซ้ายคืนโอ้ยซ้ายล้วนๆครับมวยคู่นี้
โอ้ไปหลงแข้งซ้ายของรุ่นพี่หรือเปล่าครับแก่นแก้ว เอาครับ ลูกหนักนี่ยังได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่า2 ปอนด์ครับ อาวุธเนี่ยย่อมจะหนักกว่าอยู่แล้วครับแล้วก็ความทนทานด้วยครับเอาขยับเดินต่อไปครับแก่นแก้วเอาครับเตะตัดล่างมา
พยายามจะเร่งเครื่องขึ้นมานะครับทางด้านแก่นแก้วครับ เพชรศิลาก็จุกจิกกวนใจอยู่แล้วนะครับเป็นมวยอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าชกยากเพราะเป็นมวยซ้ายด้วยอ้าวซ้ายไปครับแก่นแก้วขยับชวนรุ่นพี่ทะเลาะแล้วครับอ้าวบวกหมัดไป ต้องออกเยอะๆหน่อยนะครับแก่นแก้ว
นี่นะครับพยายามฝากความหวังไว้ที่หมัดนะครับตอนนี้ทางด้านแก่นแก้วลำพังแข้งซ้ายไม่น่าจะเพียงพอครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้เอ้าเตะขวามาโอ้สับศอกขวาครับเพชรศิลาเอาละครับล็อกในสู้ เสียบซ้ายแต่ว่าโอ้เอาละครับยังมีเสียงเฮเสียงฮาครับ
แก่นแก้วนี่แก้เกมด้วยการเตะตัดล่างนะครับให้ขาที่ยืนของทางด้านเพชรศิลาเนี่ยออกจะ ให้อ่อนลงนะครับเพื่อให้แข้งซ้ายเนี่ยช้าลงแต่ว่าจังหวะนี้ครับแม่เจอเกี่ยวลงไปอีกครับ
ลูกเก่งเขาเลยนะครับเพชรศิลาครับ ซ้ายไปครับแก่นแก้วยังตัดเวทีครับ หาตัวรุ่นพี่เจอไหม ซ้ายไปก่อนครับคิดเยอะไม่ได้นะครับคือจะออกต้องออกเลยนะครับแหมไกลๆนี่เพชรศิลาแกมีศอกด้วยครับแกฟันเร็วมากครับ
สับศอกมาสวยงามครับเพชรศิลาแก่นแก้วเดินหน้าไล่ต่อครับทีมงานก็บอกเป็นการใหญ่ครับบอกต้องเดินครับเร็วกว่านี้ครับเกี่ยวแล้ววางขึ้นอีกครับทางด้านเพชรศิลาโอ้ดักทิ้งไปครับแก่นแก้วเอาละครับโอ้ทีมงานพอใจครับลูกนี้เดินหน้าลุยต่อ
นี่แหละครับแม่เตะดีนักนี่เททิ้งซะเลยนะครับแก่นแก้ว ขยับหาจังหวะอยู่ครับแม่แต่ว่าเป็นแข้งซ้ายของเพชรศิลามาอีกแล้วครับแม่จับเทแล้วซ้ายคืนไป โอ้ถือว่าทำได้ดีครับแก่นแก้วขยับเดินมาแม่แต่ว่าจังหวะใจลอยไปนิดนึงครับ โดนแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง
ในช่วงท้ายๆปลายยกที่4ครับแขนขาทั้งคู่ก็เริ่มจะล้าเหมือนกันนะครับจังหวะอาจจะไม่เร็วเหมือนเดิมโอ้โหหลุดเนี่ยแหละครับโดนซ้ายไป
โอ้โห
แก่นแก้วต้องเอาคืนหน่อยครับ
ลูกสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าสวยดูไม่จืดครับแข้งซ้ายของเพชรศิลา แก่นแก้วจะหลงทางหรือเปล่าครับตอนนี้ หลงทางเสียเวลาครับหลงแข้งซ้ายเพชรศิลานี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
เอาครับเอาละครับแหมยังมีอีกหนึ่งทางครับ วงในครับแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ใช่มวยเข่าครับแต่ว่าต้องงัดออกมาให้ครบเครื่องนะครับ แก่นแก้วขยับแต่ก็ไม่เดินแล้วครับตั้งไว้ไม่ถอยไม่เดินแข้งซ้ายของเพชรศิลามาโอ้เอาแล้วครับแม่คืนกันครับ คนละทีครับเดี๋ยวตามกันต่อ
ครับเพชรศิลา จับนายมัดตีครับเพชรศิลาโอ้ยโดนดันทิ้งไปอีก ต้นยกก็โดนดันทิ้งไปแล้วทางด้านแก่นแก้วมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ครับ
2 ปอนด์นี่แกยกตัวลอยเลยนะครับ120 กับ 122 เอา มาอีกแล้วครับโอ้ดูครับเททิ้งอีกแล้วครับ
แข็งแรงมากเลยนะครับวันนี้เพชรศิลาครับ โอ้แล้วก็นิ่งเลยครับเอาหมัดไปครับแก่นแก้วเอ้าศอก โดนศอกเหมือนกันนะครับเพชรศิลาแก่นแก้วนี่
ยาว
อาจจะต้องออกให้เยอะกว่าเดิมครับไม่อย่าไปห่วงซ้ายแข้งซ้ายอย่างเดียวต้องมีหมัดมีศอกครับ
นี่แหละครับต้องคลำเป้าให้เจอต้องหาโฟกัสให้ได้เร็วๆนี้ครับทางด้านแก่นแก้ว ความหวังยังพอมีครับตราบใดที่ระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดัง
โอ้เดินช้าก็โดนแข้งเดินเร็วก็ยังหาจังหวะไม่ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้แก่นแก้ว เพชรศิลายิงต่อยยิงมั่นใจแล้วก็เอาแล้วครับมีหมัดมาครับ ดูฟิตหุ่นมากล้ามใหญ่แล้วเป็นไงหมัดหนักไหมครับ โอ้แต่ว่าลูกนี้ครับ วันนี้เนี่ยถือว่าทีเด็ดทีขาดอยู่ที่เขาเลยครับ
แก่นแก้วเก่งหมัดซ้ายรอครับ อ้าวแล้วจังหวะนี้ <laughs> ต่อยไม่ได้ครับมาไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับมาว่ากันใหม่ หาความชัดเจนกันต่อครับ
จังหวะจบทำได้สวยกว่าครับเพชรศิลา แก่นแก้วครับ เดินไล่ต่อยหมัดมาพยายามจะจามด้วยศอกครับแต่ว่า มันก็ไม่เข้าเป้าครับ โอ้โหวันนี้ครบทุกรสชาติเลยนะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเราครับ ในการทำงานของซุปเปอร์จีนะครับคุณจีรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับก็เจอกันทุกวันเสาร์ครับเวลาเดียวกันนี้ครับ 17:30 น.ถึง 20 น.ตรงนะครับ
ตอนนี้ซุปเปอร์จีก็ดูเกมไปก็ยิ้มที่มุมปากไปก็พอใจผลงานครับ คู่มวยออกมาแบบนี้เนี่ยทีมงานคนประกบก็ปลื้มใจครับ
โอ้นี่แก่นแก้วก็ทำเต็มที่แล้วนะครับถือว่าเป็นการขึ้นชั้นมาประกบกับ มวยดาวดังอย่างทางด้านเพชรศิลาล่ะครับ ต้นๆนี่ก็พอสู้จังหวะกันได้ครับแต่ว่าท้ายๆนี่โอ้ยิ่งต่อยเพชรศิลายิ่งฉายครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่เอาครับอ้าวยังมีหมัดมาครับแก่นแก้ว โอ้โหอย่าประมาทไม่ได้นะครับ จะไปย่ามใจนิดเดียวนี่โอ้ต่อยหล่นลงไปเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกเหมือนกันนะครับแฟนมวยเนี่ย
<laughs> โทษใครไม่ได้ครับลูกนี้ถือว่าถ้าเกิดจะพลิกล็อกขึ้นมาก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่ายังไม่หมดเวลาครับ ยังมีความหวังสำหรับทางด้านแก่นแก้วครับ แม่เดินไปเดินมาในไล่ไม่จนก็ทำท่าท้อเหมือนกันครับแก่นแก้ว
นับถอยหลังนะครับอีก10วิสุดท้ายครับ วันนี้นี่ มวยเร้าใจทุกคู่เลยนะครับ พลิกไปพลิกมาไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบครับ เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับคู่เอกจบแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์หน้านะครับมวยเด็ดสังเวียนเดือด ทางหน้าจอช่อง JKN 18 นะครับในการร่วมมือกันระหว่างทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นแล้วก็บริษัทมวยเด็ด789จำกัดนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ2 ปอนด์ไม่มีผลครับเพชรศิลา ว.อุรชาครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ไปนะครับ โอ้โหเสียฟิลขึ้น
โอ้สร้อยหรือโซ่ครับ
ไปโอ้โหทอง โอ้ดูทองครับ
ดูไม่ออกครับ